ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามกันนะคะกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้า 6:32 น.นะคะจากกรณีที่ทางตม.ค่ะได้มีการกักตัวโจโชหว่องไว้นะคะแล้วก็ส่งตัวกลับไปที่ฮ่องกงเป็นการ เขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ PR งาน 6 ตุลาให้มันดังไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรามาติดตามงานนี้แหละว่าเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วงานจัด2ส่วนนะคะก็คือม.ธรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ธรรมศาสตร์กันก่อนนะคะค่อยไปดูเรื่องของโจโชวองนะคะโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะตั้งแต่ตี
ค่ะ
5เลยนะคะคุณผู้ชมคณะกรรมการ 40 ปี 6 ตุลา 2519 ได้มีการจัดงานรำลึก 40 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ที่ลานโพค่ะมีการแสดงนาฏกรรมลีลาศิลป์นะคะ 40 ปี 6 ตุลา 19 จารึกไว้ในใจชนจากนั้นตอน 6:30 น.ค่ะที่ลานประติมากรรมหน้าหอประชุมใหญ่ก็มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 41 รูปทั้งนี้แม้ว่าจะมีฝนตกมาปรอยๆนะคะแต่ว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยก็เดินทางมาร่วมงานพร้อมกับวางดอกไม้รำลึกถึงผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะทางด้านของนายสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้กล่าวเปิดงานนะคะว่าเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 19 คอยเตือนว่าคนไทยเนี่ยเคยฆ่ากันอย่างโหดร้ายทารุณเพราะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตแต่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดใน อดีตได้ แม้เหตุการณ์ 6 ตุลายังไม่มีการชำระประวัติศาสตร์อย่างกระจ่างแต่ใช่ว่าจะปกปิดความจริงได้การร่วมรำลึกเป็นการดำเนินการทางประวัติศาสตร์ไม่ให้ถูกลืมเลือนนะคะต่อมาทางด้านของศาสตราจารย์ดร.สุรชาติบำรุงสุขค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้มีการกล่าว อาจารย์สุรชาตินะคะได้มีการกล่าวบนเวทีนะคะในการเปิดงานในหัวข้อ 40 ปีเปลี่ยนผ่านประเทศไทย 40 ปีเปลี่ยน 40 ปีไม่ผ่านนะคะโดยตอนหนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าการเมืองไทยในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเปรียบเหมือนกับรถไฟใน2รูปแบบก็คือ 1. รถไฟเด็กเล่นที่วิ่งวนไปมาการวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หลักประกันทำให้เกิดพัฒนาการทางการเมืองแต่เป็นหลักประกันที่ดีสำหรับชนชั้นนำผู้นำทหารแล้วก็บรรดากลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เชื่อว่าในท้ายที่สุดการเมืองไทยจะไม่พัฒนาและอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา 2 ไม่ต่างจากรถไฟเหาะในสวนสนุกที่วิ่งขึ้นลง เมื่อถึงจุดสูงสุดก็วิ่งลงถึงจุดที่ต่ำที่สุดนะคะทางด้านของอาจารย์สุรชาติบอกค่ะว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่มีจุดสิ้นสุดไม่มีขีดจำกัดแต่จะทำอย่างไรให้มีการสร้างเงื่อนไขในการพัฒนาการเมืองไทยซึ่งประกอบไปด้วย 1. ต้องเอาทหารออกจากการเมืองถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเรื่องประชาธิปไตยเพราะประชาธิปไตยที่พูดถึงจะวิ่งเป็นวงกลมนะคะ 2. อำนาจนอกระบบต้องยอมปล่อยให้การเมืองเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติให้รัฐสภาเป็นรัฐสภา ทำให้ศาลเป็นศาลทำให้รัฐบาลเป็นรัฐบาลโดยทั้ง3ส่วนต้องอยู่ภายใต้ระบบการตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลไม่ใช่ภาวะตรวจจับแล้วก็ทำลายดุลนะคะฟังเสียงอาจารย์สุรชาติค่ะ
ในส่วนต่อมาผมคิดว่าวันนี้ต้องฝากคนรุ่นหลัง จะเป็นนักประชาธิปไตยท่านต้องเป็นนักยุทธศาสตร์ เพราะการพัฒนาประชาธิปไตยเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีการสร้างยุทธศาสตร์ประชาธิปไตย บทเรียนจากสังคมในลาตินอเมริกาที่เคลื่อนไหวประชาธิปไตย บทเรียนจากสังคมใน อเมริกาใต้ที่เคลื่อนไหวต่อต้านระบอบอำนาจนิยมให้บทเรียนที่ชัดเจนอย่างหนึ่ง ขบวนประชาธิปไตยในภูมิภาคนั้นไม่ได้สู้เพียงแค่มีแต่ความฝันและความหวัง แน่นอน ในการต่อสู้เรามีทั้งความหวังเรามีทั้งความฝันแต่ทั้งความฝันและความหวังนั้นจะเป็นจริงได้ต่อเมื่อเรามียุทธศาสตร์ที่จะพาประชาธิปไตยให้เดินไปข้างหน้าได้ ในท้ายที่สุด ในกระบวนการนี้นักประชาธิปไตยรุ่นใหม่ต้องเป็นนักบริหาร นักประชาธิปไตยไม่เป็นนักบริหารไม่ได้เพราะถ้าท่านไม่บริหารการเมือง การเมืองจะเดินต่อไม่ได้และในท้ายที่สุดระบอบการเมืองที่ขาดการบริหารจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองและในท้ายที่สุดระบอบการเมืองที่ขาดการบริหารจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาและความขัดแย้งทางการเมืองได้
อาจารย์พูดไว้ในหลายส่วนนะคะสำหรับทางด้านของอาจารย์สุรชาติเนี่ยอาจารย์ได้พูดตั้งแต่ เรื่องของ วันว่ามีความสำคัญเพราะว่าเป็นการครบช่วงระยะเวลา คนช่วงหนึ่งพอดีก็คือ40 ปีผ่านไปประวัติศาสตร์เนี่ยถูกลืมเลือนไปมีการปกปิดการฆ่าที่ถูกซุกซ่อนไว้ในมุมมืดจนถึงวันนี้ยังมีความคลุมเครืออย่างไรก็ตามข้อมูลเนี่ยเริ่มเปิดเผยมากขึ้นทั้งภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆได้หาข้อเท็จจริงตกลงแล้วต้นมะขามบริเวณท้องสนามหลวงมีผู้เสียชีวิตกี่รายซึ่งปัจจุบันเริ่มมีเสียงยืนยันว่าอาจมีผู้ที่ถูกแขวนคอที่บริเวณสนามหลวงประมาณ 4-5 ราย อาจารย์สุรชาติบอกว่าบริเวณท้องสนามหลวงเมื่อปี 19 นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อพักร่มแต่มีไว้เพื่อแขวนคอพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ได้เป็นพื้นที่ทางการศึกษาแต่กลายเป็นพื้นที่สังหารสถานการณ์แบบนี้สะท้อนว่ารัฐตัดสินใจใช้กำลังกับผู้เห็นต่างซึ่งการฆ่าไม่ได้ให้ผลตอบแทนแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอาจารย์สุรชาติบอกว่าการรัฐประหารในปี 20 เพื่อที่จะถอดชนวนสงครามกลางเมืองในสังคมไทยหากเหตุการณ์ในปี 19 ยังขยายตัวไม่หยุดวันนี้สถานการณ์ในไทยอาจจะเป็นเหมือนประเทศลิเบียหรือว่าประเทศที่มีสงครามกลางเมือง อาจารย์บอกในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในครั้งนี้เสรีภาพไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ส่งต่อถึงคนรุ่นใหม่ต้องยอมรับว่าสังคมไทยขณะนี้มีความแตกแยกแล้วก็เห็นต่างทางการเมืองไม่ต่างกันกับปี 19 เพียงแต่ในปัจจุบันการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมีเงื่อนไขที่ดีกว่าคนรุ่นตนเพราะมีโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือแต่ที่เหมือนกันก็คือจะทำอย่างไรให้เกิดเงื่อนไขใหม่ในการพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นจึงอยากเสนอเงื่อนไขใหม่ของการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะต้องเอาทหารออกจากการเมือง แบบ Brexit ที่ ท้าทายคนรุ่นอดีตถึงปัจจุบันให้กลับเข้ามาอยู่ในกรมกองแต่ถ้าทำไม่ได้ประชาธิปไตยก็จะวิ่งวนเหมือนกับรถไฟให้เด็กเล่นนะคะแล้วก็ อาจารย์ได้บอกนะคะว่าขณะนี้เนี่ยอำนาจนอกระบบต้องยอมปล่อยให้การเมืองไทยเนี่ยกลับสู่ปกติความสัมพันธ์ของอำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลไม่ใช่การตรวจจับแล้วก็ทำลายดุลเหมือนที่กำลังจะเห็นในอนาคตก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี กำลังตอบเราว่าการเมืองไทยจะถูกกดทับด้วยยุทธศาสตร์นี้ไม่รู้ว่าใครร่างแต่มีความรู้มากน้อยเพียงใดและมีความรู้มากน้อยเพียงใดอาจารย์บอกว่าขอได้ฝากถึงคนรุ่นหลังจะเป็นนักประชาธิปไตยต้องเป็นนักยุทธศาสตร์ประชาธิปไตยเหมือนเสียงที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะคะที่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อความหวังและความฝันเพียงอย่างเดียวต้องเป็นนักบริหารการเมืองเพราะถ้าไม่บริหารประเทศก็จะเดินต่อไปไม่ได้และสร้างปัญหาจนไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้สุดท้ายประชาธิปไตยต้องการการพูดคุย ต้องไม่กล่าวโทษหรือว่าชี้นิ้วด่ากันแต่ต้องมองถึงอนาคตวันนี้อาจจะเห็นไม่ตรงกันแต่จะเห็นร่วมกันอย่างหนึ่งก็คืออนาคตของสังคมไทยร่วมกันที่ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งนะคะก็คือ อาจารย์ชวนให้ก้าวผ่านความขัดแย้งนั่นแหละค่ะ แล้วก็ด้วยความเปลี่ยนแปลงของโลกมันก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าเหตุการณ์
อืม
6 ตุลา 19 เนี่ยทางด้านของเนี่ยค่ะภาพเนี้ยสะท้อนชัดเลย ที่ต้นมะขามที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะพักร่มนะคะแต่
อืม
อืม
มีไว้เพื่อแขวนคอ แล้วก็ไม่ใช่แค่รายเดียวอย่างที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะเท่าที่ดูข้อมูลอาจารย์จากการพูดคุยของเพื่อนเนี่ยประมาณ
อืม
4-5 รายด้วยกัน
อืม
นะคะ
ต้นมะขามตรงท้องสนามหลวงหลายต้น
อืม
ท้องสนาม
ก็ถูก
อืม
หลวง
ใช้
และที่สำคัญต้องเอาทหารออกจากการเมือง ถ้าเอาทหารออกจากการเมืองไม่ได้
อืม
ก็ไม่ต้องพูดเรื่องของประชาธิปไตยเพราะมันจะไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
ถูก
แล้วก็ต้องทำรัฐสภาให้เป็นรัฐสภา ศาลให้เป็นศาล รัฐบาลให้เป็นรัฐบาล ให้ถ่วงดุลกัน ไม่ใช่จับผิดแล้วก็มาทำลายดุล นี่ก็จะไม่นำไปสู่การก้าวหน้าของประชาธิปไตย
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะศาสตราจารย์ดรธงชัยวินิจกุลนะคะเป็นอาจารย์คณะประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยวิสคอนซิลเมดิสันสหรัฐอเมริกานะคะก็ได้มีการขึ้นกล่าวปาฐกถาในหัวข้อคนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายโดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมฟังเต็มที่นั่งหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์แล้วก็นั่งฟังกันจนแน่นพื้นทางเดินเลยนะคะ ศาสตราจารย์ดรธงชัยเนี่ยค่ะได้กล่าวว่า 40 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีสักวันที่ไม่เคยคิดถึง 6 ตุลามีคนเคยบอกว่าเพราะผมมัวแต่หมกมุ่นกับ 6 ตุลาจึงเอาดีไม่ได้ แต่ผมตอบไปว่าเพราะ 6 ตุลาคมจึงเอาดีได้ผมจึงเอาดีได้ ผมกล่าวแทนเพื่อนๆที่ผ่านเหตุการณ์มาด้วยกันว่าเราทิ้งความโกรธเกลียดไปนานแล้วถ้าหมกมุ่นกับการแก้แค้นเราไม่มีทางยืนอยู่ทุกวันนี้ได้หรอกแต่แรงบันดาลใจจาก 6 ตุลายังมีอยู่ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ได้โดยไม่รู้สึกจุกในคอ 20 ปีก่อน 2539 ผมพบหลายคนที่บอกว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้พูดกันอย่างเปิดเผยแม้จะไม่เต็มปากเต็มคำว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์แล้วทำไมล่ะ ไม่มีเหตุผลให้ต้องฆ่าฟันกันขนาดนั้นเลย การรำลึกเหตุการณ์ 6 ตุลาที่คนถากถางว่าเป็นวันเชงเม้ง ผมเห็นว่าสังคมไทยควรทำให้มากขึ้นเป็นการมาให้คำมั่นสัญญาบอกกับตัวเองว่าเราต้องการรักษาแรงบันดาลใจนั้นให้อยู่กับเราต่อไป ความทรงจำเกี่ยวกับ 6 ตุลาของผมและคนอื่นๆไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไม่จำเป็นต้องปฏิเสธว่าเราเป็นซ้ายเราต้องการสังคมนิยม แต่อย่าลืมว่านั่นเป็นสังคมนิยมของเด็กอายุ 20 วันนี้มี2ลักษณะที่สังคมไทยจดจำ 6 ตุลาคือความโหดร้ายและความเงียบ นับตั้งแต่ 20 ปีหลัง 6 ตุลาก็ไม่เงียบต่อไป มีการพูดถึงมากถึงความโหดเหี้ยม ความรับรู้เช่นนี้มีคุณต่อสังคมไทย แต่น่าเสียดายที่สังคมไทยไม่สามารถพูดถึง 6 ตุลาเลยไปกว่าความรับรู้เช่นนี้ 6 ตุลาเป็นได้เพียงแค่เสียงแผ่วๆเตือนสังคมไทยว่า ยังมีเรื่องอีกมากที่ต้องสะสาง ภาวะลืมไม่ได้จำไม่ลงกึ่งเงียบกึ่งออกเสียงดัง เราพูดได้อย่างมีขีดจำกัดโหดร้ายอย่าให้เกิดขึ้นอีกมากกว่านี้ห้ามพูด ถามว่าสะท้อนถึงรัฐและวัฒนธรรมไทยอย่างไรบ้าง ความโหดร้ายบอกถึงระดับความสามารถและวุฒิภาวะของสังคมไทยในการจัดการความขัดแย้งของสังคมการเมืองโดยเฉพาะระหว่างรัฐกับประชาชนการอุ้มสูญหาย ใช้กฎหมายผิดๆกับประชาชนจึงยังเกิดขึ้นในวันนี้ ความสามารถจำกัดในการจัดการความขัดแย้งยังรวมถึงประชาชนด้วยกันเอง รายการต่อไปจากนี้เป็นการแสดงของวงคาราวานเป็นการแสดงว่าเรามีวุฒิภาวะจัดการกับผู้เห็นต่างได้ดีหรือเลวขนาดไหน เพื่อนฝูงของผมคิดต่างกับผมมากใน10 ปีให้หลัง เราควรมีวิธีจัดการความอึดอัดคับข้องใจอย่างมีอารยะมีวุฒิภาวะ ความเงียบบอกถึงวัฒนธรรมของสังคมไทยในการรับมือกับความผิดพลาด เราชินกับการยิ้มแย้มแจ่มใสแบบไทยสมายโดยหมกและเก็บความผิดพลาดไว้ 6 ตุลาเป็นช้างตัวเบ้อเริ่มที่ซุกไว้ใต้พรมและทำเป็นมองไม่เห็น ความโหดร้ายอาจไม่ใช่ทางกายภาพแต่เสียดแทงที่สุดคือเสียงหัวเราะถากถางจากสถานีวิทยุยานเกราะและเสียงหัวเราะของผู้คนที่ยืนดูการแขวนคอ วัฒนธรรมไทยเห็นผู้อื่นเป็นคนมากน้อยตามสถานะเป็นชั้นชั้น ชั้นต่ำที่สุดคือศัตรูไม่เหลือความเป็นคนเหลืออยู่เลย เรามองไม่เห็นว่าพวกนั้นเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเราเพราะไม่เหลือความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เลยเป็นปีศาจเป็นอสูรเป็นอสูรกายเป็นยวน ความเงียบสะท้อนอภิสิทธิ์ปลอดความผิด ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในสังคมไทย นิติรัฐและนิติธรรมไทยแบบไทยๆไม่เคยอยู่บนแนวคิดที่เชื่อว่าคนเสมอภาคกันเลยแม้จะมีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ทางวัฒนธรรมไม่เคยเห็นคนเสมอภาคกัน นิติรัฐแบบไทยยังเป็นนิติรัฐแบบอุปถัมภ์ ถ้าคุณมีสถานะสูงมีอำนาจพอคุณจะสามารถอภิสิทธิ์ปลอดความผิดได้ ถ้าไม่มีอภิสิทธิ์ปลอดความผิดรัฐชาติไทยก็จะไม่เป็นอย่างในปัจจุบัน ความโหดร้ายหลายครั้งที่ทำต่อ 6 ตุลาสะท้อนอำมหิตอย่างเหลือเชื่อว่ามนุษย์ในภาวะปกติจะกระทำต่อกันได้ขนาดนั้น ศัตรูไม่ใช่คนแต่เป็นอมนุษย์ การสังหารด้วยอาวุธปืนจึงไม่พอ มีการตอกอก ที่เขาอาจเห็นภาพจากหนังฝรั่งในการฆ่าซาตาน จึงต้องตอกอกแขวนคอลากร่างไร้ชีวิตประจานไปทั่วเผามันซะฉี่รถมันซะ การกระทำอุจาดต่อร่างผู้ที่เสียชีวิตที่เราเห็นแสดงว่าพวกเราเป็นอมนุษย์ สมควรโดนความโหดเหี้ยมชั้นสองนอกเหนือจากอาวุธปืนซ้ำเติมความโหดเหี้ยมชั้น3ด้วยเสียงหัวเราะ ความโหดเหี้ยมนี้เกิดขึ้นกับคนเผาบ้านเผาเมืองไม่กี่ปีที่ผ่านมาต่อให้เขาเผาบ้านเมืองจริงไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อสร้างความเกลียดชังเขาก็ไม่ควรถูกฆ่า การกระทำเหล่านั้นนอกจากเป็น การกระทำเหล่านั้นนอกจากเป็น ความทำลาย การกระทำเหล่านั้นนอกจากเป็นจากการทำลายความเป็นมนุษย์ของเหยื่อแล้วยังเป็นการทำลายความเป็นมนุษย์ของตัวเองไปพร้อมๆกัน เกือบ 40 ปีเราเพิ่งพบว่าคนถูกแขวนคอไม่ได้มีแค่2คนพบว่ามี4คนหรืออาจจะ5คน ที่สำคัญคือมี2คนที่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรศพของเขาอยู่ที่ไหน ทำไมเราจึงควรรู้จักผู้ถูกทำร้ายทุกคนไม่ใช่ว่ารายละเอียดของเขาจะทำให้การวิเคราะห์การเมืองไทยเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญแต่พวกเขาถูกย่ำยีขนาดนั้นถูกพรากความเป็นมนุษย์ การแสดงความเคารพต่อคนเหล่านั้นอย่างดีที่สุดให้เกียรติเขามากที่สุดสมเกียรติที่สุดมีคุณค่าที่สุดคือการคืนความเป็นมนุษย์ให้กับพวกเขา การคืนความเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งคือการคืนความยุติธรรมให้กับเขา ต่อสู้ให้อภิสิทธิ์ปลอดความผิดหมดไปเสียที แต่เป็นเรื่องยากกินเวลานานเราต้องทำให้สังคมรู้จักความเคารพไม่ให้เกิดขึ้นอีก วิธีที่ดีที่สุดคือ ควรคืนความเป็นมนุษย์ให้กับพวกเขาทีละคนธรรมดาที่สุดเมื่อเราต้องการ ให้คนเคารพตัวเราเรามีชื่อมีสกุลพ่อแม่พี่น้องมีหน้ามีตาเราได้เริ่มต้นทำแหล่งสืบค้นข้อมูล 6 ตุลา จะทำตามกำลังทรัพย์ ปีแรกทำได้เพียงภารกิจแรกคือ 1 รวบรวมข้อมูลผู้ที่เสียชีวิตจากนั้นจึงมีเป้าหมายต่อไป 2 รวมบทความเอกสารที่เกี่ยวข้อง 3. นำข้อมูลขึ้นบนเว็บไซต์ 4. ให้ทุนแก่นักศึกษาที่ศึกษาเรื่อง 6 ตุลา จากนั้นนะคะหลังบรรยากาศในการปาฐกถาผู้ชมก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ปรบมือให้กับอาจารย์ธงชัยวินิจกุลอย่างยาวนานเลยค่ะ
พูดได้ดีมากจริงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ ลืมไม่ได้จำไม่ลง
อืม
พูดก็ไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดของเรื่องราวและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นชนวนเหตุของ 6 ตุลาคม อาจารย์เองได้บอกว่างานวันนี้ที่จัดเนี่ยนะคะ ที่หอประชุมศรีบุรพาคุณแม่ตองแห้งก็ได้สะท้อนแล้วก็เล่าให้ฟังไปร่วมงานด้วยแน่นมาก ไม่มีที่นั่ง คุณแม่ตองแห้งไปถึงเนี่ยต้องยืน หลังจากที่อาจารย์ธงชัยพูดจบเนี่ยคนประมาณครึ่งหนึ่งก็ตบเท้าออกก็คือกลับหลังจากนั้นก็เป็นคุณหงาคาราวานขึ้นมาร้องเพลงนะคะจากภูพานสู่ลานโพนั่นเองเนี่ยนะคะก็ สะท้อนว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้กับบุคคลที่มีความเห็นต่าง คุณแม่ตองแห้งเล่าให้ฟังว่าก็ได้เห็นคนที่ร่วมชะตากรรมเดือนตุลาด้วยกัน คนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนในปีก่อนๆหน้านั้นเนี่ยก็มาร่วมงานกันในวันนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวกลั่นจริงๆเนี่ยก็ พูดคุยกันได้นะคะเพราะว่าก็ผ่านการ ถูก ความพยายามที่จะเข่นฆ่าเอาชีวิตมาด้วยกัน ถึงแม้บางคนเนี่ยคุณแม่ตองแห้งสะท้อนว่ายังยึดติดกับคำขวัญบางอย่างในห้วงเวลานะทำให้นะตอนนี้ก็อาจจะเลือกผิดเลือกถูกกันบ้าง แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะไปสู่เส้นทางเดียวกัน พูดถึงการแขวนคอเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นภาพที่สะท้อนออกไปแล้วก็น่าสลดใจไปอย่างทั่วโลก หนึ่งใน วีรชนที่ถูกแขวนคอและปรากฏในภาพเนี่ยก็คือคุณเปียกวิชิตชัยอมรกุล เป็นนักเรียนเตรียมอุดมรุ่น 36 เมื่อวานนี้นะคะน้องแพนกวินหรือว่าน้องภาริศชีวรักษ์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook รำลึกถึงรุ่นพี่ผู้นี้ด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าสวัสดีพี่เปียกวิชิตชัยอมรกุล เตรียมอุดมรุ่น 36 หลับมาแล้วตั้ง 40 ปี หลับสบายดีหรือเปล่า แผลที่โดนเก้าอี้ฟาดหายดีหรือยัง รอยเชือกที่คอเป็นแผลหรือเปล่า ที่เขียนถึงวันนี้แค่จะบอกว่า สิ่งที่พี่ใฝ่หาจนต้องออกไปสู้นั้น ถึงวันนี้ก็ยังไม่พบ ดังนั้นขอให้หลับรอไปก่อน รอเราหาเจอ อาจจะอีกสัก10 ปี 20 ปี 50 ปี หรือจนเราลงไปนอนกับพี่แล้ว ก็ขอให้รอต่อไป รอจนกว่าจะมีประชาธิปไตยในประเทศนี้ แล้วเราค่อยดูฟ้าสีทองของประเทศไทยไปด้วยกัน ด้วยรักและไม่ลืมเสมอภริศเตรียมอุดมรุ่น 77 เขียนถึงรุ่นพี่ที่ถูกแขวนคอแล้วก็ปรากฏเป็นภาพในวันนั้นนี่แหละนะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของอาจารย์ธงชัยวณิจกูลเนี่ยนะคะนอกเหนือจากที่จะได้มีการกล่าวในงานที่จัดที่ธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านทาง BBC ไทยด้วยนะคะโดยอาจารย์ธงชัยนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และอดีตแกนนำนักศึกษายุค 6 ตุลาค่ะ ให้สัมภาษณ์ BBC ไทยในวาระครบรอบ 40 ปีการปราบปรามนักศึกษาและประชาชน เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 หนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ถูกระบุว่ายังไม่ได้รับการชำระและเรียนรู้ในพื้นที่สาธารณะของสังคมไทย ไม่มีผู้รับผิดจากการสังหารและทำร้ายนักศึกษาและประชาชนที่รวมตัวกันประท้วง การกลับเข้าประเทศของจอมพลถนอมกิติขจรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดินทางออกนอกประเทศหลังเกิดการสังหารหมู่นักศึกษาและประชาชนในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 อาจารย์ธงชัยพูดถึงแนวคิดเรื่องความยุติธรรม และหลักนิติธรรมในสังคมไทยซึ่งอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับความยุติธรรมในแบบสากล โดยเสนอแนวคิดว่าแม้ในทางสากลสิทธินั้นหมายถึงสิ่งที่ทุกคนมีอยู่เท่ากัน แต่รากฐานของสังคมไทยนั้นสิทธิหมายถึงอำนาจ ซึ่งคนมีอยู่ไม่เท่ากัน การคืนความยุติธรรมอาจไม่ได้หมายถึงการคืนความเป็นธรรมแต่เป็นการกลับคืนสู่ภาวะปกติ ตามฐานความเชื่อแบบพุทธ ซึ่งนั่นหมายถึงการคืนสู่ภาวะของสังคมที่มีลำดับชั้นทุกคนมีสิทธิ์อยู่ไม่เท่าเทียมกัน ส่วนความเหมือนและต่างของสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขในการต่อสู้ทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ เมื่อ 40 ปีก่อนกับปัจจุบันนั้นขอปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้ด้วยเหตุผลว่าตัวเองไม่ได้ติดตามการเคลื่อนไหวของนักกิจกรรมรุ่นนี้มากพอและคิดว่า ไม่เป็นธรรมต่อคนรุ่นนี้หากจะนำฐานประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเมื่อ 40 ปีก่อนมาชี้วัดเพราะเชื่อว่าเงื่อนไขและสภาพแวดล้อมอาจจะแตกต่างกันออกไป เหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม 2519 มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 46 รายถูกจับกุมกว่า 3,000 คนโดยกองทัพได้เข้ายึดอำนาจในวันเดียวกันค่ะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์โดยย่อเนี่ยนะคะของอาจารย์ธงชัยซึ่ง เนื้อหาสาระหลักก็คล้ายคลึงกันกับที่อาจารย์กล่าวที่หอประชุมศรีบูรพาค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ทางคุณพยาวอัคฮาตนะคะมารดาผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมในปี 53 กล่าวในการเสวนาเสียงจากความเงียบนะคะในงานครบรอบ 40 ปี 6 ตุลาประจำปี 2559 ที่หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะว่า ก่อนบุตรสาวของตนเสียชีวิตเนี่ยตนไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองมาก่อน จนกระทั่งหลังการสลายการชุมนุมในปี 2553 มีความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐหลายฝ่ายพยายามบิดเบือนใส่ร้ายผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมรวมถึงบุตรสาวของตนด้วยตั้งแต่จำนวนกระสุนที่ยิงใส่บุตรสาวตน ข้ออ้างเรื่องชายชุดดำที่จนป่านนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงทำให้ตนเองต้องสู้กับความอยุติธรรมแม้จะโดนข่มขู่คุกคามตนก็จะสู้ต่อไปแม้ตนจะตายก็ไม่ขอเงียบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะค่อยๆมีการทยอยเปิดเผยผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำความรุนแรงต่อประชาชนออกมาเรื่อยๆในทุกเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันฟังเสียงคุณพเยาค่ะ
การที่ดิฉันโดนเนี่ยทำไมดิฉันถึงต้องสู้เพราะดิฉันถูกกระทำโดย ความไม่ยุติธรรม ซึ่งถามว่าสู้ตั้งแต่ตอนที่สุเทพกับพิสิทธิ์ยังคุมประเทศอยู่ยังเป็นรัฐบาลอยู่อะ สู้มาโดยที่โดนข่มขู่ทุกอย่างโดนเจ้าหน้าที่รัฐข่มขู่ทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เราสู้แต่เราก็ยอมอะคิดว่าไงมันในเมื่อลูกฉันตายเขาจะฆ่าเราก็ได้ ถ้าเราไม่สู้เลยไม่มีเสียงเลยเนี่ยเรายิ่งตายเงียบไปใหญ่เพราะฉะนั้นดิฉันบอกดิฉันจะตายก็ไม่ขอเงียบ และเพราะฉะนั้นดิฉันมีความเชื่อในส่วนตัวเลยว่าดิฉันเห็นวันนี้ดิฉันมีความมั่นใจมากว่า งานวันนี้จะไม่เป็นวันที่เรียกว่าเงียบต่อไปแล้ว ดิฉันยืนยันว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหตุการณ์ที่เป็นที่เจ้าหน้าที่รัฐได้ทำกับประชาชนในทั้งอดีตและปัจจุบัน มันจะต้องถูกการเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆเปิดเผยตัวตนของผู้กระทำขึ้นมาเรื่อยๆ
รอมีละแซเยะค่ะภรรยาของนายมูฮัมหมัดอันวรหะยีเตะหรืออันวาผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแนวร่วมกลุ่มก่อความไม่สงบภาคใต้ กล่าวถึงความเหมือนของเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กับเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 พฤษภาคม 2535 และการสลายการชุมนุม 2553 นะคะว่า ตนเนี่ยสะดุดกับคำว่าไทยฆ่าไทยในเหตุการณ์การเมืองเหล่านี้ตนคิดว่าความเหมือนคือจุดนี้ที่ภาคใต้เป็นไทยฆ่ามาลายูมาลายูฆ่าไทย ซึ่งก็คือการที่มนุษย์ที่มีคนมีอำนาจครอบครองอยู่ทำให้ไม่มองคนอื่นเป็นมนุษย์ไม่มองว่าคนอื่นเนี่ยมีค่ามองแต่ตัวเองที่มีค่าเท่านั้นจึงสามารถฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองได้ในภาคใต้ตลอดเวลาหลายปีที่ตนสู้มาตลอดตะโกนดังยังไงก็เหมือนตะโกนในโอ่งไม่อยากให้คนกรุงเทพต้องมาเจอแบบเดียวกันนะคะก็เป็นการพูดเปรียบเทียบใน2บริบท ในบริบทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 53 กับอีกบริบทหนึ่งก็คือเหตุการณ์ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นำมาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ 6 ตุลาค่ะ
เรามาดูกันต่อกับภาพที่ถือว่าเป็นภาพสัญลักษณ์ของเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 นะคะที่ถูกถ่ายทอดโดยช่างภาพชาวต่างประเทศ มันถูกซ่อนไว้ซึ่งอะไรในภาพนั้นนะคะโดยนิวยูเลวิชนะคะซึ่งเป็นอดีตช่างภาพ AP ที่ได้รับรางวัลพูลิเซอร์นะคะประจำปี 1977 จากภาพชุดเหตุการณ์ 6 ตุลานะคะซึ่งหนึ่งในภาพนั้นนะคะก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ความโหดร้ายของสังคมไทยนั่นก็คือภาพฟาดเก้าอี้นะคะได้เล่าถึงเหตุการณ์ล้อมสังหารประชาชนแล้วก็นักศึกษาในวันนั้นโดยบอกว่านักศึกษาฝ่ายซ้ายอยู่ในอาคารเรียนในธรรมศาสตร์โดยมีกลุ่มติดอาวุธแล้วก็ทหารระดมยิงเข้าไปโดยที่อีกฝ่ายแทบจะไม่ตอบโต้ส่วนนอกรั้วก็มีนักศึกษาอาชีวะฝ่ายขวาจัดรายล้อมอยู่จนกระทั่งนักศึกษายอมจำนนเขาจำได้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะเกือบจะถูกยิงแล้วก็ต้องเดินผ่านศพนักศึกษาจำนวนมากประมาณกว่า 40 คนที่ถูกยิงแล้วก็จมน้ำตายแต่ภาพที่ทำให้เขามีชื่อเสียงไม่ได้เกิดในมหาวิทยาลัยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาออกมานอกรั้วแล้วก็เตรียมที่จะออกจากเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายตรงนั้นที่เขาได้เห็นภาพคนที่ใช้เก้าอี้ฟาดศพที่ถูกแขวนบนต้นไม้ท่ามกลางไทยมุงที่มีรอยยิ้มสนุกสนานบนใบหน้า ยูเลวิชได้มีการแสดงความแปลกใจถึงลักษณะของอาวุธที่ชายในภาพเลือกใช้ว่าเป็นเก้าอี้พับซึ่งเป็นวัสดุแสนจะธรรมดาที่ไม่น่าจะมีใครคิดว่าจะเอามาทำร้ายคนอื่นเขายังมองอีกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้ภาพนี้สะท้อนแล้วก็สะเทือนใจคน หลังจากผ่านไปนานถึง 40 ปี เป็นเพราะว่ามันแสดงถึงลักษณะนิสัยที่แท้จริงของคนไทยแบบที่ไม่มีใครคิดค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังความเห็นของทางด้านนปช.นะคะรวมไปถึงกลุ่มการเมืองและพรรคการเมืองค่ะ